ไอดีตอะไรนะครับ อยากถาม
น่าจะเป็น ID ไทยไหมคะอาจารย์ที่ท่านอาจารย์ท่านหนึ่งถามเกี่ยวกับการลงชุมชนนะคะอาจารย์และที่ท่านอาจารย์นำเสนอให้นำเสนอเป็นแบบไดอะแกรมอะค่ะแล้วเหมือนเขาเข้ามาที่หลังก็เลยจะขอให้อาจารย์อธิบายเพิ่มอะค่ะอาจารย์
อ๋อ เรา ลองอาจารย์ที่ถามผมลองอธิบายช่วยได้ไหมครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าผมช่วยเสริมให้
อาจารย์ช่วยตอบคือผม ไม่ค่อยถนัดเชิงปริมาณอาจารย์ คือเราทำเรื่องชนเราทำเป็นเชิงคุณภาพซะส่วนใหญ่
อ๋อ ครับ
เราทำกับคนกับสังคมกับชุมชนอย่างเงี้ยทีเนี้ยคำถามเมื่อกี้ผมถามคือในการตีพิมพ์ระดับนานาชาติเนี่ย จำเป็นไหมคำถามแรกแล้วกันเนาะว่าจำเป็นต้องสถิติไฮโซจ๋าเลยหรือเปล่าต้องมีค่านั้นค่านี้หรือเปล่าหรือเป็นเชิงคุณภาพที่อาจารย์ได้อธิบายเพิ่มเติมครับแล้วก็บอกว่าเราเขียนเป็นในแกรมที่เราข้อค้นพบของเราใหม่ก็ได้อย่างเงี้ยอาจารย์บอกแต่ว่าเขียนให้ชัดเจนว่า ถ้าน้ำหนักมันมีผลเยอะก็เป็นเส้นทึบเลยน้ำหนักมันน้อยก็เป็นเส้นปะๆเลยที่อาจารย์ผมตีความอาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะฮะ
ได้
เนี่ยครับผมก็อันนี้เป็นคำถามครับอาจารย์ครับที่
ได้ครับ
คนที่เข้ามาที่หลังก็คงอยากจะรู้เหมือนกันเพราะว่า
อ๋อ
เดี๋ยวนี้วิจัยของเชิงลงพื้นที่เนี่ยเราใช้เยอะอาจารย์เพราะว่าอย่างกระทรวงอวเนี่ยก็มีโครงการไอ้U2T อ่ะอาจารย์ BCG ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ชวนเราก็รับต้องเกือบ100 กว่าตำบลที่เรารับมา เราก็เจอไม่เจอเราต้องเจอสภาพอย่างเงี้ยที่เราต้องคือเหมือนว่าเขามีอยู่แล้วเราเอา BCG เข้าไปจับเนี่ยแล้วมาช่วยเขา ให้เขา empower ตัวเองได้ยังไงเขาก็ได้ยังไงเนี่ยอาจารย์ก็ใน part ที่ผมถามอาจารย์อย่างเงี้ยแหละครับแต่ผมเข้าใจอาจารย์พูดแล้วล่ะแต่กำลังคิดว่าจะเขียนได้ขนาดไหนเท่านั้นเอง
อ่ะ ได้
ครับ
ได้ครับถ้างั้นผมจะอธิบายในเชิงภาพรวมของการทำงานวิจัยเชิงคุณภาพสำหรับหลาย ๆ ท่านที่อยากทำงานชุมชนด้วยนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องกับที่ผมบอกว่าเดี๋ยวนี้งานวิจัยถ้าเราลง Scopus แล้วก็มันก็จะเข้าไปเรื่องของ Impact Ranking for SDG ได้โดยอัตโนมัติเลย เพราะเขาจะเป็นคน search paper เรานะถ้าเข้ามาในเรื่อง community เรื่องอะไรนะครับ การวิจัยเชิงชุมชนในการจะเขียน report ให้ตีพิมพ์นานาชาติได้เนี่ย ทำได้ หลายหลายอย่างนะครับ อันแรกเลยเนี่ย ก็คือบางวิจัยคุณภาพเนี่ยเราสามารถแปลงเป็นลักษณะของ quantitative ได้ ที่ผมพูดทีแรกอย่างเช่น สมมุติเราจะไปศึกษาเรื่องประเด็นปัญหาความยากจนนะครับ ว่า เราใส่ตัว intervention นี้ลงไปนะช่วยลดเรื่องความยากจนได้ไหมช่วยลดเรื่องเงินเดือนเขามากไหมนะครับ ถ้าเป็นเชิงปริมาณเราก็จะดูเงินเดือนเพิ่มขึ้นโน่นนี่นั่นนะครับ แต่ถ้าตัววัดเราเป็นเชิงคุณภาพนะครับ เราก็จะดูว่ามันมีเส้นความยากจนของเงินเดือนถูกไหมครับ ถ้าเกินเท่านี้ก็แสดงว่ายังยากจนอยู่ อันนี้ไม่ยากจนละ เพราะฉะนั้นตัวแปรที่ไปวัดเนี่ยมันเป็นคุณภาพเป็น0เป็น1 นะเป็นใช่ไม่ใช่เป็นมีมาเป็นยากจนกับไม่ยากจนผ่านแล้วกับไม่ผ่านอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ปัจจัยที่เราสนใจอะว่ามันจะไปส่งผลต่อคุณภาพเนี่ยมันยังเป็นปริมาณอยู่ก่อนนะครับนะแล้วเราสนใจปัจจัยไหนเนี่ยส่งผลต่อการลดความยากจนมากที่สุดนะครับช่วยให้เขาผ่านความยากจน มันก็มีตั้งแต่ x อาจารย์ก็จะมีเยอะเลยเป็นเรื่องรายได้ต่อวัน เป็นเรื่องจำนวนลูกในครัวเรือน เป็นเรื่องการศึกษา เป็นเรื่องพื้นที่นาที่มีอยู่นะเป็นเรื่องของเราอยากรู้ว่าปัจจัยนี้ส่งผลต่อเจ้าตัววัดเชิงคุณภาพอย่างไร อันนี้เราก็ใช้เราเรียกว่าแปลงมาเป็นเชิงปริมาณ อาจารย์ก็สามารถที่จะใช้ logistic regression หาปัจจัยเหล่านั้นได้ว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ส่งผลต่อความยากจน 1 2 3 4 คืออะไรนะครับ อันนี้ก็แบบที่1นะครับ แบบที่ 2 เราจะเขียนเป็นเชิง description นะครับ ก็คืออธิบายบรรยายว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากการสุ่มสัมภาษณ์ การไปลงพื้นที่ได้พบผู้นำชุมชนได้ เชื่อมงานกับภาครัฐ ได้เชื่อมงานกับภาคเอกชนบางส่วนที่เข้าไปนะครับ อย่างล่าสุดที่ผมทำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการเกิด digital village ในชุมชนว่า เราภาครัฐกับภาคต่างๆเนี่ยไปส่งเสริมให้หมู่บ้านเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องดิจิทัลมากน้อยแค่ไหน เข้าใจเรื่องการทำ smart farm หรือยังใช้แอปในการซื้อขายออนไลน์อะไรบ้างน้อยแค่ไหนเนี่ย มันมี intervention จากหลาย ๆ ที่ถูกไหมครับ มันเยอะมากเลย มันไม่ได้เป็นง่าย ๆ เหมือนตะกี้ละ มันจะมีหลาย ๆ ปัจจัยหลาย ๆ ภาคส่วนหลาย ๆ ที่ที่เข้ามา แล้วเราก็ต้องรู้ว่าก่อนเป็นอย่างไร แล้วก็หลังเป็นอย่างไร นะครับ เราก็เขียนเป็นไดอะแกรมได้ มองเลยว่าความสำเร็จเนี่ยทำไมบางชุมชนสำเร็จ บางชุมชนไม่สำเร็จอาจารย์ก็แสดงเป็นไดอะแกรมให้เห็นความสัมพันธ์นะครับ อันเนี้ยเราก็สามารถที่จะ describe แบบนี้ได้เนี่ยเป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพ แล้วปัจจัยต่างๆเนี่ยเรามีข้อมูลอ้างอิงไงครับ เราก็อธิบายได้อันเนี้ยมันเกิดข้อมูลจากการที่เราได้ input เนี่ยมาจากไหนบ้างนะฮะไม่ใช่ไปสุ่มไม่ได้มาจากเกษตรกรอย่างเดียวอาจารย์ก็ต้องเขียนให้ชัดว่าก่อนจะได้ไดอะแกรมนี้มันจาน input อะไรบ้าง ตัวเกษตรกรโดยตรง กลุ่มผู้นำชุมชนนะตัวรัฐบาลภาคเอกชนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เขียนเป็นปัจจัย input ให้ชัดเจน แล้วก็ไปเชื่อมโยง แล้วก็แสดงความสำคัญมากน้อยด้วยลักษณะเส้นที่ทำในไดอะแกรมเส้นหนาเส้นประเส้นบางได้ถูกไหมครับ หรืออาจจะเกิดขึ้นหรือมี question mark ไว้ว่าถ้ามีตรงนี้สักนิดเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็น ideal type อะไรเงี้ยอาจารย์ออกแบบเรื่องของไดอะแกรมได้ พอเป็นโมเดลแบบนี้ปุ๊บต่อไปเนี่ย paper นี้จะถูกอ้างอิงไดอะแกรมนี้นะครับนะนี่ก็จะเป็นประโยชน์แล้วเป็นข้อค้นพบของเรานะครับ อันนี้คือลักษณะของการวิจัยเชิงคุณภาพที่แทนที่จะ describe บรรยายไปเรื่อยๆเนี่ย เขาจะอ้างอิงยาก นะครับ แต่ว่าถ้าอาจารย์ทำเป็นไดอะแกรม figure 1นะเป็นภาพ ปัญหาก่อนหน้านี้ปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะครับ หรือไอเดียเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ตีพิมพ์นานาชาติได้ค่อนข้างดี ตอนนี้ผมเห็นทางสาย business ทางสาย economic เนี่ยสายทางด้าน economics เราเนี่ย ที่ได้คือ ranking by subject ขึ้นมาด้วยนี่คือส่วนใหญ่นำเสนอโมเดลนำเสนอเป็นรูปไดอะแกรมทั้งนั้นเลยนะครับ ก็อาจารย์ก็มองดูเป็นประเด็นประเด็นไปนะอันนี้สามารถทำได้ครับ ไดอะแกรมคืออาจารย์เหมือนอาจารย์มองภาพอันนี้ถามว่าไดอะแกรมมาจากไหนก็คือปัจจัยไดอะแกรมในส่วนใหญ่ก็จะมีinput มีอะไรนะตัว intervention เป็นอะไร ผลตอบสนองเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้นบ้างอาจารย์ทำความเชื่อมโยงให้เห็นภาพนะครับ
อาจารย์ครับขออนุญาตถามแถมนิดนึงการไดอะแกรมเนี่ยถ้าเราเอาหลักทฤษฎีมาจับเช่นทฤษฎีของทฤษฎีระบบขึ้นมา input process output แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยเอาการสร้างไดอะแกรมเนี่ยเราจะอิงจากทฤษฎีที่เขามีอยู่แล้วรูปนะฮะจะพูดรูปไดอะแกรมนะเราอ้างถึงเขาได้นะคือแบบเลียนแบบรูปเขาแต่มาใส่ข้อความเราเนี่ยแล้วก็เติมบางตัวลงไปมันถือว่าผิดไหมอาจารย์หรือว่าได้ไหมครับ
โอ้ยิ่งดีอาจารย์ เพราะว่าเราบอกว่าไดอะแกรมเนี้ยเรา based on ใช่ไหมครับ input process output ของใคร
ใช่อาจารย์
หรืออาจารย์อาจจะมองว่าเดี๋ยวนี้ในสาย supply chain เรามอง SIPOC ละ IPO อาจารย์ใส่ S กับใส่ตัว C ด้วยถูกไหมฮะ S คือ stake
อืม
supplier C คือ customer ด้วยเนี่ยมันตอนนี้อาจารย์ก็บอกว่าเออเราใช้ระบบ SIPOC model หรืออาจารย์อาจจะใช้ เดี๋ยวนี้ที่เขานิยมอะไรนะอาจารย์เดี๋ยว Design Thinking เงี้ยก็จะมี 6 ขั้นตอนใช่ไหมมีตั้งแต่ empathy ไปจนถึง ideation อะไรเงี้ยจะพวกนี้จะมีทฤษฎีประกอบด้วยเนี่ยมันทำให้ paper เราน่าสนใจมากขึ้น แล้วเราก็บอกว่าเรา modify จากอันนั้นนี้มาเป็นไดอะแกรมสมบูรณ์ ที่เหมาะสมกับประเทศไทยอย่างเงี้ยโอ้อาจารย์อย่างเงี้ยตีพิมพ์ได้เลยอาจารย์ดีมากเลยครับ
เราดัดแปลงมาจากหรือดัดแปลงหรือต่อเติมมาจากของที่เขาว่าไว้
ใช่ ใช่ใช่ พอดีสายของอาจารย์เนี่ยมันต้องดัดแปลง
โอเค
modify นะฮะเพราะแล้วเอามาประกอบกันให้เหมาะสมกับแต่ละ community นะครับนะ
โอเคครับ
ใช่ครับ
ใครเห็นภาพกันครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ